เพราะว่าเวลาผมพ่นนะครับ ผมฉีดเนี่ยจะไม่ปิดปากปิดจมูกเลย
ค่ะ
เพราะว่าดูทีวีไม่รู้ว่า
อืม
กี่ร้อยรอบแล้วฮะ
ค่ะวันนั้นเห็นว่า มีดบาดมือเนาะ
ใช่ครับ
แล้วพอดีไปที่ไหนที่ป่าเขาโดน ตัวต่อเลยคะ
เออที่ตัวต่อนะครับคือ
ตัวต่อมาต่อย
ใช่
แล้วพี่ก็ทะลึ่งเอานี่ไปทาให้เขา
เออใช่ <laughs> เอา
เขาบอกว่าไม่ได้นอนมา4-5 วันใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเขานอนไม่ได้เขาคือมันพิษมัน
มันปูมันพิษ
ยัง
ของตัวต่อฮะ
นี่ ค่ะ
พิษของตัวต่อ
แล้วพี่ทะลึ่งเอานี่ไปทาให้เขาแล้วเขาด่าพี่ไหม
ใช่ ไม่ด่าฮะเขาบอกว่าลองดู
เขาก็บอกว่าลองดู
แล้วปรากฏว่าเขานอนได้ไหม
ผมก็อยากจะลองเหมือนกัน แถวนอนได้ฮะไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
เขาบอกว่า ยังไงยังไงก็ลองขอ
โอ้
อ่า
ลองก่อนทาไปเถอะ
พอต
เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วไง
ค่ะ
อนเช้ามาเขามาขอบคุณพี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
5 นาทีทาแล้ว5
โอ้
นาทีเขาก็เดินกลับ
มันยุบมาแล้วก็กลางคืนเขานอนได้
ก็บอกว่าดีขึ้นเขาบอกว่าดีขึ้น
ใช่
ค่ะ
ไม่ต้องไปหาหมอเขาบอกนะ
โอ้ยสุดยอดจริงๆเนาะสินค้าตัวนี้พี่ปุ๋ยเนี่ยถุงหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ใช้ได้ประมาณกี่ไร่คะเนี่ย
คือ ผมประหยัดนะครับคือ
ค่ะ
ผมหว่านไม่แบบไม่มากอ่ะคือจับน้อยๆแล้วก็หว่านไปก็ประมาณไร่กว่า
อืม คือ ไร่กว่า
ๆครับ
จริงๆ 25 ลูกนี่เขาให้ใช้1
ไร่ประมาณใช่
ไร่แต่พี่ไปใช้ไร่ครึ่ง
อ๋อ ใช่
แต่ผลผลิตออกมาอย่างนี้
ใช่
สุดยอดไหมพี่
ก็สุดยอดฮะ
ค่ะ แล้ว น้องดาวล่ะคะเป็นไงบ้างตอนแรกนี่ คิดจะหนีไปกรุงเทพเลยใช่ไหม
หนีก็ไม่ค่อยมาตอนที่ไม่
พอเดี๋ยวนี้เห็น
ตอนนี้เห็นแล้วเห็นอ้อยสวยแล้วก็อยากมา
อ้อยอย่างนี้แล้ว เออ
บ่อยด้วย
เออ <laughs> ตอนแรกเข้าสวนมานี่คือเขาไม่เข้าสวนเลย
ค่ะไม่เข้าสวนคือ
อืม
มาเห็นแล้วคือรู้สึกว่าดินก็แตกแห้งแล้วก็ดินแข็งไปเลยคือดู
เห็นแล้วดินมันก็แตก เออ อะไรก็ไม่ขึ้น
ของที่เราปลูกขึ้นมาคือเราว่าคิดว่าจะไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ไงคือไม่อยากจะมาคือน้อยใจอ่ะคือไม่สวยไม่น้อยใจไม่อยากจะเดินเข้าสวน
จ้ะ เออ แล้วถ้า ค่ะ ถ้าเกษตรกรทางบ้านหรือว่าทางที่เขาปลูกอ้อยปลูกข้าวเนี่ยพี่ ช่วย แนะนำเขาอยากใช้ยังไงอะไรยังไงพี่เนี่ยช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
คือถ้าวิธีการใช้นะครับ
ค่ะ
ที่ผมใช้ที่มันได้ผลเนี่ย คือ อ่า ฟาโวก้าฟาโวดีนแล้วก็พรีเมียม
ค่ะ
พรีเมียม2 ซีซี
ที่ถังกี่ลิตรคะ
ทั้ง20 ลิตรครับ
ถัง20 ลิตรใส่พรีเมียมไป2
ใช่
ซีซี
2 ซีซี
ค่ะแล้วตัวฟอร์วก้า
แล้วก็ฟาวก้าประมาณ3 ซีซีครับ
นี่3 ซีซี
ใช่แล้วก็
แล้วตัวโฟนินค่ะ
ฟาวนิน5 ซีซีนะฮะ
5 ซีซี
5 ซีซี
ในถังเดียวกัน
ในถังเดียวกันครับ
คือเอาปนกันฉีดไปครั้งเดียวเลย
ใช่ใช่
แล้วฉีดตรงนี้ไป2 ครั้ง
สองครั้งฮะ
โรคก็ไม่มี
ใช่
แล้วก็ใบก็สวยดูใบแล้ว
ใบสวยขึ้น
หนาเนาะ
เอา อย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของนะฮะผมก็บอกว่าของผมสวยขอให้สายทองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูก็แล้วกันนะ
มัน
จะดู
ครับมัน
แข็ง
ใบเนี่ย
มันแข็งเลยนี่
ดูเองก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ใบจะหนาเนาะ
เนี่ย
หนา
ใบ
หนา
มากหนาจริง
หนาขึ้นเงาเลยค่ะแล้วก็
อ่า
ๆอันนี้หนาจริงๆอันนี้ตรงนี้
จะ ผนังเซลล์มันจะ
คือ คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ที่ผมไปดูอ้อยของคนอื่นอ่ะมันจะเป็นใบบางๆกรอบๆยังไง
ค่ะ อืม จ้ะ
ไปดู
ก็ไม่รู้
ไปดูแถวโกสมก็ไม่เท่าของเราค่ะ
อืม อ๋อ
ที่เขาปลูกอ้อยเยอะๆแถวโกสุมพิสัยแต่อำเภอกันทละเนี่ยมันไม่มีคนปลูกอ้อย
คือ จ้ะ อืม
แล้วก็ เป็นใบบางๆไม่หนาไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ
อืม
อันนี้แค่ใช้ ไม่ถึง ถุงหนึ่งอ่ะ
ค่ะ สุดยอดจริงๆเนาะเดี๋ยวนี้คือชาวบ้านเขาหันเหทางไม่ทำนากันแล้ว
สุดยอดค่ะ
ก็คงจะใช่นะครับ
แล้วก็มา คือมารอว่าเราเอาพันธุ์อ้อยพี่ใช่ไหมว่าจะเอาไปปลูก
รอลุ้นก่อนว่าของผมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ
อืม จะได้เท่าไหร่
จะได้กี่ตัน
แล้วก็
ฮะ
เขาเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มบางเจ้าก็เริ่มปลูกกันละ
ใช่
แล้วพอดีของเขาไม่งาม
ปลูกกัน
ไม่งามฮะ
แต่ตอนแรกเขาก็ยิงอยู่
ไม่งาม
ยิง
เดี๋ยวนี้พอเห็นของพี่แล้วก็เริ่ม เนี่ยมาดูละ
ใช่ใช่
ว่าใช้อะไรใช่ไหมเออตอนแรก
ใช้อะไรแล้วก็ถามว่าใช้แบบไหน
จ้ะ
ผมก็แนะนำไป
อืม
บอกว่าเวลาเราฉีดเนี่ย มันจะไม่ได้ปิดปากปิดจมูกมันก็
ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัย
อืม
ถ้าสมมุติว่า ผู้ที่จะปลูกอ้อยนะครับก็ขอให้ดูทีวี
ค่ะ จ้ะ
ช่อง ITV นี่แหละ
จ้ะ
ที่ผมจำได้นะ
ค่ะ
คือเขาจะบอกแนะนำการวิธีใช้ทุกอย่างเลยอยู่ในนั้น
ค่ะแต่ถ้าเขาบอกว่าอยากมาโทรมาหาพี่บัตรเลยอยากขอข้อมูลอยากอะไรนี่คือ
นะ ยินดีครับยินดียินดีฮะ
ยินดีใช่ไหมคะ บอกเบอร์โทรให้เขาหน่อยค่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าจะติดต่อนะครับตลอด24ชั่วโมงไม่ใช่ว่า จะปิดโทรศัพท์แล้วหนีเลย
จ้ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0833
จ้ะ
26 28 29นะครับ
จ้ะอีกรอบหนึ่งค่ะ
0833 26 28 29
ค่ะแล้ว ยินดีให้ข้อมูล
ครับ
และสินค้าเอาตรงนี้ได้โทรสั่งมาเราไปส่งแล้วก็แนะนำให้
ค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช้ถูกวิธี ขอให้ คุณเปิดใจตรงนี้เรามีทีมงานที่พร้อมที่จะไปแนะนำแล้วก็แนะนำการวิธีใช้วิธีเนี่ยคือแนะนำแบบ
โทรมาเถอะครับ อ่า
ให้ใช้ถูกวิธีแต่ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีมันก็
คือผม มันไม่ได้ผล
อย่ามาโทษสินค้าไม่ได้เนาะ
คือผมทดลองแล้วทดลองอีกไง
จ้ะ สินค้าของเรานี่สุดยอดจริงๆเนาะ
ใช่ฮะ
ค่ะแล้วน้องดาวมีอะไรจะฝากกับเกษตรกรทางบ้านไหมคะ
สุดยอดจริงๆ
ค่ะมีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า ก็อยากจะให้ชาวเกษตรกรทุกท่าน
จ้ะ
ที่อยากจะให้เกษตรกรทุกท่านอยากให้เขาใช้ O2 ฟาวเจน O2 พรีเมียม แล้วก็ O2 ฟาวก้า O2 ฟาวนินค่ะก็ได้ผล100%ค่ะ
จ้ะ วันนี้โอทูเยี่ยมไหมคะ
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยม
O2 เยี่ยม
โอทูเยี่ยม
โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริงด้วย
เมื่อหนุ่มกลับบ้าน ก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป
โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ โอ้โห อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ
เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกา สารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
กล่องกล่องกล่อง
คือเวลาที่คุณผู้หญิงดูดีเนี่ย
ไปเร็วไปทำงานก่อน
คุณผู้ชายเขาก็ไม่อยากไปไหนหรอกครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2 โทรเลย
เมื่อหนุ่มกลับบ้าน ก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป
โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ โอ้โห อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ
เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกา สารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
กล่องกล่องกล่อง
โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริงด้วย
สวัสดีค่ะ สายทองเจียมใสแล้วนะคะ ค่ะ สายทองก็วันนี้ก็อยู่อีกแปลงหนึ่งที่ของทางเหนืออยู่ที่อำเภอ ภูซาง อยู่ที่อำเภอบ้านสายทองแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นแปลงแตงโม แปลงแตงโม แปลงคือทุกแปลง แปลงที่เมื่อวานกับแปลงวันนี้ เป็นแปลงที่ว่าใช้อินทรีย์มาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแต่ว่าแปลงแตงโมใช้อินทรีย์นี่เขาหัวเราะใส่ละค่ะ เพราะว่าเขาว่าจะเป็นไปได้หรือต้องใช้เคมี
เสียโอกาสตรงที่ไม่ได้ผลตอนที่แรก
แต่วันนี้ แต่เรา นำ O2 ให้เขารู้จักพอเขาได้ใช้ปุ๊บเป็นยังไงเดี๋ยวคุยกับเจ้าของสวนเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะลุงค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเล่นว่าลุงยา
ลุงยา
ชื่อจริงนายอินคำตั้งวงใหม่
อ๋อนายอินคำตะวงใหม่
ตั้งครับตั้งวงใหม่
ตั้งวงใหม่อ๋อแสดงว่าไม่ยอมตั้งวงเก่าเลยใช่ไหมคะ
ไม่เอาวงเก่าไม่เอาเลิกเลยเลิกเอาวงใหม่เอาวงใหม่ตลอดเอาวงใหม่ตลอด
คือจะต้อง ตั้งวงใหม่ตลอดใช่ไหมคะโอเคเพราะว่าเราต้องรับสิ่งใหม่ๆเนาะลุงเนาะ
ครับเอาสิ่งใหม่เข้ามาหาครับ
ค่ะแล้วลุงอยู่หมู่บ้านอะไรคะ
บ้านถุงกล้วยหมู่4ตำบลถุงกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ
อืม อ๋อเป็นคนพื้นที่ก็
ครับพื้นที่ครับพื้นที่
บ้าน คนละหมู่กับสายทองเนาะ
คนละโมคนละโมครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ใครคะเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
อ๋อค่ะขอแนะนำตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ น้อง LO2 นะคะ เป็นทีมงานของพี่สายทองมาจากโคราชค่ะ คือติดตามแปลงนี้ตั้งแต่เริ่มเหมือนกัน ทำงานคู่กันตลอดถึงมาเจอคุณพ่อ
ครับครับครับ
<laughs> จ้ะ
ค่ะเราก็ คือตอนแรกลุงทำแตงโมนี่มากี่ปีแล้วคะ
เอาให้ผมตอบก็ผมก็ตอบว่าผมทำมา10 กว่าปีแล้วครับ
โอ้โห10 กว่าปีนี่
ครับ
ปีนานมาก
คือว่า ชำนาญละ
ครับครับชำนาญละรู้เรื่องมันเป็นแบบไง
รู้หมดว่าแตงโมเป็นยังไงเกิดยังไงปลูกยังไงคือรู้หมดใช่ไหมคะ
รู้หมดครับ
ก็ ลุงปลูกเนี่ยมีกี่ไร่คะ
เฉพาะวันนี้แปลงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แปลงนี้ก็ประมาณ13 ไร่ครับ
13 ไร่
ครับ
13 ไร่แล้วก็แต่ก่อนนู้นที่ไม่เคยรู้จักโอทูน่ะ ลุงใช้จำพวก ตัวอะไรฉีดพ่นหรือว่าจำพวกเคมีไหมคะ
ใช้ยาตัวไหนอยู่คะตอนนั้น
แต่ก่อนนั้นก็เคยใจอยู่ไอ้ตรงที่ว่า เป็น ยา เป็นยาฆ่าแมลงหรือว่าฮอร์โมนอย่างนี้ก็ โอทูเนี่ยผมเคยรู้จักมาก่อนเนาะเคยมาตอน
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยใจจำพ่อไอ้อย่าง เป็นยาจำพวกไอ้ มันตอบบททูนะคือว่ามันแบบไหนนะ
คือ
คือ
มัน
เป็นสารเคมีพูดง่ายๆ
เป็นสารเคมี
เป็นสารเคมีทุกตัว
พูดง่ายๆเป็นสารเคมี
ครับผม
ค่ะ
ทั้งฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนฆ่าแมลง
ครับครับครับ
แล้วก็
ใจมานักใจมาหลายอย่างเลยฉีดพ่นเองครับ
ฉีดเองไหมคะลุงเนี่ยฉีดพ่นเองไหม
ฉีดเองแล้วก็ฉีดบ่อย
โอ้
ฉีดบ่อยๆครั้งด้วย
ฉีดบ่อยครั้งแล้วก็เดี๋ยวนี้สารเคมีคงจะสะสม
โดย ใช่คือเราคิดว่าเขาใช้สมมากแล้ว
สะสมในตัวลุง
ครับในตัวเองก็ถึงว่า
คิด แค่คิดก็คือว่าตัวเองก็รู้ว่ามันต้อง <laughs> มันต้องสะสม
รู้ตัวสะสมอยู่แล้ว ครับ
ค่ะแล้วตอนนั้นคือสายทอง ผ่านมาตรงนี้นะลุงเนาะ
อืมอืม
ก็ได้แนะนำตัวผลิตภัณฑ์ของโอทู
ครับ
ลุงก็บอกว่า ไม่ต้องเข้ามาหรอก
มา <laughs> ผมบอกยกมือไหว้แล้วขอโทษนะครับ
<laughs>
ผมไม่อยากพบใครหรอกไอ้
จ้ะ
เออ
เรื่องเฉพาะยาเนี่ยผมผ่านมาเยอะแล้ว
เออ
ผมไม่อยากคุยกับใครหรอกไอ้พวกโอทูโอไม่ใช่ว่าโอทูไม่ใช่ว่าเป็นของฮอร์โมนอะไรก็จ้างผมผ่านมามากแล้ว แต่ว่ามันถึงว่าไม่ยอมรับแล้วไอ้เนี่ย
อ๋อไม่ยอมรับคือปิดแล้ว
ไม่ยอมรับละ ยกมือสาธุเลยว่ะ
<laughs> คือปิดแล้วนะฉันปิดสถานีแล้วอย่านะ
ปิดแล้วครับ ปิดสถานีแล้ว ยกมือสาธุแล้ว
อย่านะเพราะว่าทุกตัวคือลองมาหมดแล้ว
ผมก็ว่า ทุกผ่านมาทุกปีประมาณ10 ปีเนี่ยผมก็ทำมามันก็ใช้ได้หนึ่งครั้งสองครั้งใช้ได้ครับปันครึ่งปันครั้งประมาณนั้น
อ๋อ
แต่มาปีนี้ของผมก็หมดโอกาสแล้วผมว่ายกมือสาธุผมไม่ได้แล้ว
คือไม่ยอมรับ
ทุนผมก็ลงไปเยอะแล้วผมไม่ยอมรับ
ตัวนี้แล้ว <laughs> จะไม่ลงทุนเพิ่มละ
ผมไม่เอาละ มันจะลงนมเพิ่มละไม่เอาแล้วผมก็บอกอย่างนี้นะผมไม่
พอลงทุนมาเยอะแล้ว
ลงทุนมาเยอะแล้วผมไม่เอาละคิดว่าของไม่ได้ทุนคืนละเป็นหนี้เขาแน่นอน
จ้ะ
แดงไหมสวยไหมนะนี่ดู ถ่ายให้เต็มๆเลย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
มันฟ้าไม่ตรงกันไงเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ย ฟ้าไม่ตรงนี่
เห็นความแดงชัดเจนมากแค่นี้ก็โอเค
เห็น
<laughs> ลูกโตแล้วก็สีแดง
<laughs> โตใช่ไหม
สุด
ใช่
ฟ้าคือว่า
ยอดเลย
จ้ะ
ไส้ข้างในไม่ล้มเลยเนาะ
มือ มันมีมือ ไม่ล้มเลยไม่ล้มเลยคือฝ่าไม่ตรงเอง
ค่ะ เพราะว่าลุงใจไม่ตรง
โอเค
<laughs> ใจมันร้อนคนใจร้อน
ค่ะลุง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วกินได้ไหมเนี่ย
กินได้อร่อยมาก
กินได้ไหมเนี่ย
ลอง
แล้วเจ้าของสวนกล้ากินให้ดูไหมเนี่ย
<laughs> คิด เอาโอเคเลย
ให้ลุงก่อนเลยค่ะ <laughs> เป็นหนูทดลองให้กินก่อนเลย
<laughs> ไม่มีปัญหาหนูทดลองให้กินก่อนเลย
แต่ก่อนนุ่นที่ฉีด
หวานไหมคะ
หวานไหมคะลุงอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
อร่อยมากอยากให้กินด้วย
แล้วถ้าท่านผู้ชมทางบ้านน่ะ
อยากกินด้วยไหม
อยากกินบ้าง
อยากกินต้องมาหาซื้อเดี๋ยวนี้
อยากกินบ้าง โอ้ ต้องมาหาลุงที่สวนนี่ใช่ไหม
ต้องมาหาลุงที่สวนเนี่ย
เดี๋ยวนี้ลุงกำลังรออยู่นี่
เพราะทั้งเพจพะเยาภูซางตอนนี้ก็คือเราจะแนะนำ
ครับ
O2 กันทั้งหมด
โอ้ โอเคเลยครับตอนนี้ผมเดี๋ยวผมจะกระจายคำพูดให้ไอ้ตัว
จ้ะ
อืมสุด
นี้นะเดี๋ยวผมจะหาลูกค้าให้
ใช่ ถ้าใครอยากกินแตงโมแบบสบายใจต้องมาซื้อที่
ค่ะ ปลอดสารพิษ
อำเภอภูซาง
ครับผม
จ้ะคือตอนนี้อำเภอภูซาง
หวานอร่อยกรอบ
เป็นแตงโมที่ปลอดสารพิษจริงๆใช่พ่อค้าต้องการมาก
ปลอดสารพิษจริงๆ